สวัสดีเช้าวันที่หนึ่งร้อยหกสิบสามกับเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดเก้า มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มอาวุธของเจ้าเจนอสกันนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ผมเอาสุดไม่เอาทรงดูนะใครที่ยังไม่เคยดูสองคลิปที่แล้วก็คือผมทำการสุ่ม part หนึ่งโดยปิดที่ตึ๊ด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  part สองโดยปิดที่ไม่ต้องพูดถึงครับถ้ารูดมาขนาดนี้ก็สามร้อยใบอยู่แล้วครับอันนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญในส่วนของอาวุธเจนอสมานะไหนดูซินี่ผู้พิทักษ์ดวงดาวอัญเชิญผ้าพันคอดวงดาวก็คือในส่วนของตรงคอของมันนี่เองนะ <laughs> อาวุธสามดาวของเจ้าน่ะเหรอ ฉันขอแล้วกันนะตอนนี้ผมก็ได้ไล่ทำ quest ไปก่อนหน้านี้ละก็คือจะเป็นในส่วนของอันนี้เขาเรียกว่าการ์ดไอเป็นสุ่มในตั๋ว supply สถานี supply ก็คือผมมาสุ่มตรงนี้นะให้สุ่มให้มันครบสองร้อยครั้งผมก็จะได้ในส่วนของ เอ่อเศษสีม่วงแล้วกันแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู damage ก่อนที่จะ ไปทำเป็นอาวุธสามดาวเลยนะเปรียบเทียบกันโดยที่ไม่มีคิงเพราะว่าถ้ามีคิง damage มันเวอร์อยู่แล้ว ก็แต่แต่ตัวละครผมก็ไม่มีคิงอยู่แล้วนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราดู damage คร่าวๆก่อนแล้วกัน จะดูจากการไล่โจมตีด้วยแล้วก็จะดูจากเอ่อ ตีของราชาด้วยนะคือจะเปรียบเทียบตีราชาไล่โจมตีแล้วก็ตีแบบของมันเองนะนะโอเคตอนนี้มาเปิดรอบแรกราชาไล่ต่อยไปแล้วยีกาซานายแล้ว damage มันจะโชว์เล็กๆนะถ้าจำไม่ผิดแต่ในฝึกฝนมันโชว์หรือเปล่าขอดูหน่อยดิ สุ่มสุ่มสุ่มไม่โชว์นะ แต่แต่ จะดูยังไงดีช่วงนี้ damage มัน bug อยู่ ถ้าดูจากข้างบนเห็นไหมเมื่อกี้บวก damage มาอีกห้าสิบล้านครับตอนระเบิดอ่ะ ก็ตีไปประมาณดอกละห้าสิบล้านแล้วก็ระเบิดมาอีกเฮ้ยเกือบสองร้อยป่ะ เมื่อกี้มันหนึ่งร้อยล้านแล้วเพิ่มมาเป็นสามร้อยล้าน เอ้ย แล้วเพิ่มเป็นพัน <laughs> เพื่อนๆเห็น damage ตรงนี้ด้านบนไหมครับนี่ เห็นไหมคือมันได้ระเบิดจากเจนอสด้วยประมาณหนึ่งพันนะแล้วก็มีแบบในส่วนของระเบิดจากวัคซีนแมนไม่ได้เพราะว่ามันไประเบิดราชาทะเลลึกแทนเออ แรงมาก ระเบิดแรงมากเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ มีอาวุธสามดาวเลยละกัน <laughs> โคตรสุด โอเครอบแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านผมตี damage โดยรวมแล้วกันนะก่อนที่จะมีอาวุธสามดาวไปเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มอาวุธสามดาวกันเลยดีกว่าก็ในการทำอาวุธสามดาวก็ต้องมีตั๋วดำเอ้ยตั๋วอาวุธทั้งหมดเจ็ดสิบใบนะครับซึ่งผมมีอยู่หนึ่งร้อยสองใบไปกันเลยโหลแรก ปั๊บขอเศษเจนอสเยอะๆหน่อยครับเพราะว่าต้องการมันมากเออเออแต่แต่เจนอสร่างนี้ไม่ต้องนะเฮ้ย อันนี้ได้เป็นอุ้ยได้เป็นอาวุธของเจนอสด้วยอาวุธสามดาวอืมก็ดีก็ดีก็ดี โลที่สาม เอ่อแล้วก็โลที่สี่ขอขอเศษเจนอสเยอะๆหน่อยโลที่ห้า โลที่หก โอเคครบหรือยัง หกรอบแล้วก็หวังว่ามันแปดรอบครับก็โลที่เจ็ด มันคือไอ้นี้มันการันตีอยู่แล้วครับ ไม่มีแบบออกก่อนแน่นอน เพราะว่าแบบล็อกล็อกเป้าอยู่แล้ว ล็อกผล <laughs> และโลสุดท้ายครับผ้าพันคอเศษเจนอสผมได้น้อยจัดเลย เอามาทำไมเนี่ยเออเออเออให้มาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ยอาวุธสามดาวเนี่ย <laughs> ให้มาสามอันเลยเหรอ โอเค ก็รับไปครับ รับไป แล้วก็นี้ก็รับไป อันนี้ผมแนะนำให้ดองนะครับ ใครที่แบบจะทำคอใหม่ หรือใครที่จะเอาไปทำคอเลเวลสิบมันก็คุ้ม แต่ผมจะแนะนำไว้ให้ทำคอใหม่ดีกว่า เออ อ่า ได้มาแล้ว แล้วก็อาวุธสามดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการโจมตีสักนิดสักหน่อยแล้วกัน จะเป็นการกระโดดมาแล้วก็ยิง โอ้โหเอ็กเบิร์น
Operation X
เออเอ <laughs> เอาเท่อย่างเดียวเลย เอาเท่อย่างเดียวเลย ถามว่าอาวุธสามดาวช่วยอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาพามาดูตรงนี้เลยนะ ก็คือต้นฉบับของมันเป็น damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้คือบวกพลังโจมตีของเรานะ พวกอุปกรณ์พวกอะไรพวกนี้แหละ ก็ หนึ่งหมื่นสองร้อย damage แล้วก็จะเป็นเพิ่มโอกาสติดเผาไหม้แบบแบบชำนาญเผาไหม้อะก็คือจาก ห้าสิบ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้จาก ห้าร้อย เป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มสร้าง damage ต่อเนื่องหรือชำนาญเผาไหม้อะจาก สามร้อย เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพิ่มประมาณนี้ ก็คือแรงขึ้นง่ายๆแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอก เออ พูดอะไรให้มันเป็นพิธี แต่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 ตา มันไม่พอ มันไม่พอ เดี๋ยวพาไปเอาการ์ดอัพดาวก่อน <laughs> เริ่มวันจันทร์ละ เดี๋ยวไปซื้อการ์ดอัพดาวแป๊บหนึ่ง คือวันนี้ เอ่อ อันนี้ซื้อไป ซื้อไป ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง วันช้อปปิ้ง การ์ดอัพดาวมา พอละ แค่นี้ก็พอละ ก็ขออนุญาตครับ ไป อัพ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตอวดหน่อยแล้วกันนะครับ เจนอสของผม เอ่อกรอบแดงแล้วนะครับ ตัวแรกของ ไอ ดี นี่ วันนี้มาทั้งกรอบแดง และจัดในส่วนของอาวุธสามดาวให้เจนอสด้วย โอ้โห บอกได้เลยว่าเอาสุดไม่เอาทรงจริงๆนะ เออเฮ้อไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราก็อัปเกรดกันไปเลย ซึมขึ้นมา อืม จริงๆพลังตอนนี้ก็น่าจะขึ้นไปแบบ เกือบจะเกือบยี่สิบห้าล้านตามที่ผมพูดไว้แล้วนะ เออ น่าถ้าอัพเต็มเจนอสก็น่าจะขึ้นยี่สิบห้าล้านได้แล้วแหละ ไป เดี๋ยวเราลองไปดูทดสอบ damage กันอีกครั้งหลังจากอัพอาวุธสามดาวมาแล้ว ตอนนี้ damage โดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วย มันเป็นเกินไปล้านล้านแล้วอะ เอ่อ สิบล้าน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านประมาณหมื่นล้านนะเดี๋ยวเราลองไปดูตีในรอบนี้เราวัดแค่รอบแรกก็พอนะวัดแค่รอบแรกก็คือครบทุกหกตัวละครตอนแรกภายในรอบแรกอะเจนอสทำ damage ไปที่หนึ่งพันมันเป็นหนึ่งหมื่นน่าจะเป็นหนึ่งหมื่นแล้วแหละเดี๋ยวต้องย้อนไปดูว่าหนึ่งหมื่นสองพันหรือเปล่าแค่ turn เดียวนะ หนึ่งหมื่นหรือสิบ สิบล้านนี่แหละปุ๊บซัดไปแล้วแปดสิบเอ็ดล้าน เดี๋ยวดูจังหวะระเบิดนะซุ่ม ขึ้นมาเป็นสองร้อยล้านแล้วนะ <laughs> แล้วซัดไปอีกโอ้โหเดี๋ยวนะขอดูแบบช้าๆหน่อยแล้วก็เปิดแอนิเมชัน ปั๊บอันนี้จะเป็นการโจมตีของตัวมันเองนะตอนนี้ damage โดยรวมอยู่ที่หกร้อยยี่สิบสองล้านแล้วนะไป X Burner อ่าเสาเพลิงฟ้า ชาร์จขึ้นไปแล้วซัดลงมาอืมโอ้โห โอ้โห คือระเบิดทีสองพันหกร้อยสามสิบห้าล้านอะ แรงมาก โคตรแรงเลย โอ้ไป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 ตัวอื่นไม่ต้องดูหรอกฝังสิงเอามันเก่าไปแล้ว มันเก่าไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราพาไปสู้กับ เอ่อลองสู้กับเอ่อในส่วนของไอซ์และเจละกันเพราะว่าเรายังไม่เคยชนะสองคนนี้มาทีนะเออตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาม้าเหล็กจู่โจมมา แล้วก็เจนอสขึ้นมายิงอีกเดี๋ยว เจนอสก็ขึ้นมายิงด้วยนะจากในส่วนของ rune ปรับขึ้นมาซัดอีกหนึ่ง step แล้วปุ้ง ติดห้าตัวละครวัคซีนแมนซัดบอลกิงกิไปแล้วก็ทำการระเบิดสับ เป็น สามพัน ล้าน <laughs> ซึมอันนี้น่าจะ damage โดยรวมน่าจะเยอะขึ้นมาแล้วนะโอ้โหจากสิบจากสิบสามนะตอนนี้ขึ้นมาเป็นยี่สิบแปดโอ้โห เอาเกิน ไปเดี๋ยวเราลองไปทดสอบ กับอ่ะผมมีให้ดูมีให้ดูนะก็คือ เอฟ ซี ของผมก็คือเขาทำเหมือนกันครับ เจนอส passive สองอาวุธสามดาวทำสุดเหมือนกันกับผมเลย แต่เขาจะมีในส่วนของการ combo คิงเข้ามาร่วมด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปสู้กับเขาด้วยดีกว่าเพราะว่าผมอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าอยู่ใน combo คิงอ่ะ damage จะแรงแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ damage จริงๆจากตรงนี้เลยแล้วกันนะเพราะเนื่องจากว่าการที่เราไปทดสอบในตรงนู้นมันอาจจะไม่รู้ผลสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่ามันมีมันไม่มีโล่มันไม่มีของป้องกันหรือมันไม่มีอุปกรณ์ที่ใส่มาอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบ damage จากตรงนี้แล้วกันคือ damage ตอนนี้มันมองยากมากเพราะทางทีมงานเขายังไม่แก้ไขนะตัวมันเล็กมากแล้วอีกาซานายซัดไปในจังหวะนี้ผมเปิดแอนิเมชันอยู่นะอืม มา แล้วเจนอสเสาหลักเพลิงไม่ใช่ไอ้นั้นมันเลนโงคุคนละเกมแล้วแล้วซัดมาในจังหวะนี้ อยู่ที่หกสิบเก้าล้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะตัวมันเล็กมาก หกสิบเก้าล้านหรือหกล้านเก้านี่แหละเออไป ติดไปโอ้โหแล้วพุ่งมาอีกหนึ่งรอบ หืมซัดมาอีก <laughs> โคตรเท่เลย เอ้ย ฝั่งเขาได้เล่นมาเนี่ย จะได้ดู จะได้ดู damage ของอะไรนี้หรือเปล่าเนี่ย ของเจนอสฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า แล้วซึม โอ้โห โคตรสะใจเลยว่ะ เออ ไม่รู้ว่าตก meta หรือเปล่า แต่ผมบอกได้เลยใช้ยาวๆแน่ไอดีผมอะ ซึมซึม <laughs> นี่สินะ การที่ได้เปิดก่อน เราก็มาเคลียร์ต่อสู้ step by step อีกนะ อีกหนึ่งคนก็คือจะเป็นเจนะ ขอลองดูหน่อยละกัน <laughs> ไป ลองดูหน่อย คือ <clears throat> เกวินเจเร็วกว่าผมแล้วนะในตอนนี้ก่อนหน้านี้เกวินผมเร็วกว่านิดนึง เจเขามี speed สามแถวไงแล้ว up speed ยังไม่สุดด้วยนะ ผมมองว่าเจกับไอเนี่ยคือ speed พอๆกันเลยแล้วเกวินเตะมาในจังหวะนี้ แตกไปแล้วเกือบสองตัวละครเลยนะ ติดโล่ไม่ย่อท้อแล้วคิง buff มาอีก โอ้โหคืนกัดก่อนมาสืบสับสืบสับ ปับปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ยอมจริงไม่ไหวจริง ผมว่ากับไอ้โกลิบาสเนี่ยเฮ้ยแล้วเตะมาในจังหวะนี้หลบหลีกติดโอ้โหนึกว่าโดน stun ละอย่าเพิ่งโดน stun นะ ตัวชูโรงของผม <laughs> แต่ยังไม่แน่ใจเพราะเจนอสได้ไล่โจมตี X Burner แอ ถ้าเกวินเขาเตะมา stun นี่จบเลยนะ แล้วโบลอสปืนใหญ่ถล่มดวงดาว ซึ่งมันมองไม่เห็น damage ว่ะ อยากเห็น damage เหมือนกันน่ะ ฝั่งสี่เงามา เมื่อไหร่จะได้ turn ผมเนี่ย <laughs> ทุยไม่พักและที่รักคอยอะไรล่ะ โอ้โห แล้วเดี๋ยวเกวินซัดมาอีก อย่าโดน stun เดอร์สู่ โอเค ซัดแถวกลางไม่เป็นไร มา ได้ turn ผมละ เกวินอ๋อ เกวินเตะไปเลยครับ เรา auto เลยนะ เพื่อ auto win เออ ปั๊บซัดมาในจังหวะนี้ ปุ๊บระเบิดไปก่อนแล้วหนึ่งคิงเขา buff ใหม่แก buff ไม่พักเลย โอ้ย ราชาตายตาย โอ้ขึ้นกัดก่อนอีก ชิบหายแล้ว ดูดิ ผมจะตายก่อนได้ออกปะเนี่ย <laughs> เกวินอย่าตันเด้อ เออ มาแล้ว เสาเพลิงฟ้า X Burner แอซึม ตาย ตาย <laughs> มาเคลียร์ไปอีกคนนึงละ และคนสุดท้าย อันนี้คือบอส map ที่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ไหวนะ และทีมไอซ์เขาเปิดก่อนอีก คือถ้าทีมผมเปิดก่อนนี่มีสิทธิ์อยู่นะ เออ มีสิทธิ์อยู่ แล้วเกวินเข้ามาตั้งตรงผมอีก <laughs> ปาดเลขมาครับ ลด damage ฝั่งผมไปได้เยอะเลย อะตอมิกอาวุธสามดาวแล้วเกวินลูกเตะทอร์นาโดซัดมาที่แถวบนปัก คือทีมผมไม่น่ายืนไหวว่ะผมดูทรงละ คืออันนี้คือถ้าพูดถึงก็ไอซ์ก็คือตัว bug ของเซิร์ฟนี่เลยนะ
どんどん行くよ。
คืออยู่ลำดับที่สามที่สี่ของเซิร์ฟก็ผมมองว่าตัว bug เหมือนกัน เออ ตอนนี้อาจจะยังไม่ไหวหรือจริงๆผมต้องปั้น speed ให้แซงเขาอะถ้าปั้น speed แซงเขาได้ผมคิดว่าผมน่าจะมีโอกาสในการสู้ครั้งนี้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอันนี้สูสีดูดีหรือไม่สู้ไม่ติดเลย โอเคซุยริวซัดมาหายหมดเลย
どんどん行くよ。
<laughs> เกินไป เกินไปใครก็ได้โอ้โหอะตอมิกปาดยับอะ จะไหววะเนี่ยตายเจนอสจะตายแล้วเว้ยตุ่มระเบิดไป เควินเตะคืนกลับมาขอเจนอสได้ส่วนก่อนได้ไหม มาเจนอสผมจะได้ออกแล้ว โอ้ซุยริวต่อยก่อน <laughs> แตก
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ไม่ไหวจริงคือถ้าถ้าผมได้เปิดก่อนอ่ะมันยังพอมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะเออก็ตอนนี้ที่ยังไม่ไหวอยู่ก็มีไอซ์นะเออ <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูอีกหนึ่งที่แล้วกันคือ ตรงลานประลองครับตอนนี้ผมโดนตกมาอยู่ลำดับที่ยี่สิบแปดแล้วนะน้องแก้วจ๋าเขามาตีผมเหรอ มาเดี๋ยวเราจะไต่เป็นไอ้นี้ก่อนแล้วกัน คนนี้เขาก็อุ้ย มีทั้งโกลิบาสมีทั้งอันนี้เลยผมจัดเลยแล้วกัน อุ้ยโซนิกเขาเร็วกว่าผมด้วย มาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้กับคนนี้ใช่ไหมไปเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มาจังหวะนี้ฝั่งเขาเป็นตัว speed เป็นโซนิกอยู่นะซึ่งผม speed เป็นในส่วนของเกวินมันเร็วกว่าอยู่แล้วล่ะ ไปซัดมาปุ๊บไปลูกเตะทอร์นาโดแล้วม้าเหล็กจู่โจมซัดไปที่เบ้าตาเขาหนึ่งที แล้วตัวบอสของผมเสาหลักเพลิงฟ้า X Burner แอร์ ติดไปถึงหกตัวละครแล้วเองเจินจุนชาหนึ่งนึกว่าจะโดนยกจีนอสไปแล้วโอ้โหแล้วคิงบัฟมาแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวระเบิดเวลาก็เริ่มทำงานแล้วเจนอสเขาสวนคืนกลับมาหมดรอบของการไล่โจมตีก็จะเป็นระเบิดเวลาของผมนะระเบิดเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขานี่ซัดไปอีกหนึ่งรอบ X Burner แอร์ซึมอ๋อยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นชอบจริงๆไอ้ซึมซึมซึม <laughs> นี่หลังเจนอส ulti นี่แหละมันจะระเบิดละ ยัง แล้วก็ดึมดำดึมดำเอ็กชาร์ด <laughs> แต่ผมว่าผมมีโอกาสแพ้อยู่นะเนี่ย คือฝั่งเขาระเบิดโดนตัวหลักปะ แล้วไม่โดนคือโดนแหละติดติดไม่ย่อท้อ แล้วมาคิงบัฟมาอีกหนึ่งรอบแล้วเลือดเต็มมาแล้วผมโดนสวนเรียบร้อย ฮ่าย เฮ้ยของเขาก็อาวุธสามดาวปะเนี่ย เขาก็ทำอาวุธสามดาวนะเนี่ย ใช่ปะ แล้วอีกาซานายซัดไป อีกาซานายตึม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 อือหือ เรียบร้อยแพ้ <laughs> เอออาวุธสามดาวบวกคิงนี่ไงจะได้เห็นแล้วอาวุธสามดาวบวกคิงไม่ไหววะ เดี๋ยวเราลองไปสู้กับคนนี้ดูดิ อ่ะ ดูดิว่าเราจะไต่กลับไปสู่ลำดับเดิมได้หรือเปล่าตอนนี้ผมตอนแรกผมอยู่ลำดับที่ประมาณสิบห้านะเออมาคนที่สอง คนแรกไม่ไหวแล้วว่าอาวุธสามน่าจะเป็นอาวุธสามดาวบวกคิงนะเออผมจำตอนแรกยิงไม่ได้แล้วเพราะว่าพออัพสามดาวมาแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่ายิงยังไง <laughs> ไป ซึม เจนอสเสาหลักเพิงสับไป เออน่าจะอาวุธสามดาวเหมือนกันนะจากที่ดูเมื่อกี้ แรงแรงผมก็ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมไปเจออะถ้าฝั่งเขาได้ออกอะก็ถือว่าแบบได้สวนเหมือนกันนะ ถ้าฝั่งเขาไม่ตายอะฝั่งเขาได้ออกก็คือ damage มันจะแรงกว่าผมอยู่แล้วแหละเพราะผมไม่มีคิงไง ถ้าฝั่งที่แบบฝั่งที่ผมปิด damage ไม่ได้อะแล้วเขามีคิงอะยังไงก็แรงกว่าผมอยู่ละ ยิ่งคิงสามดาวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับปึ้งแล้วเจนอสตายไปก่อนแล้วเอ้ยเจนอสโดนไปแล้วหนึ่งโดนไล่โจมตีอีกเอ้ยไม่ใช่ดิรอบ turn มันระเบิดระเบิดระเบิดเออสวย คนนี้ผมจะชนะหรือเปล่า คนนี้พลังห่างจากผมเกือบ สิบห้าล้านนะเออ ข้ามเลยแล้วกันโอ้โหไม่ไหวว่ะตอมมี่เขาปาดแรงมาก จะไหวกับใครวะเนี่ย <laughs> เออขอลองกับคนนี้แล้วกัน อุ้ยเกวินเขาเร็วกว่าด้วยแล้วผมข้ามเลยถ้าอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวแต่ชนะโอเคชนะอยู่ โซโฮเหรอเอ้ยโซโฮเขาบอกว่าในส่วนของ damage Hellfire เขาแรงมากเลยนะเออในขอลองดูหน่อยแล้วกัน ผมได้เปิดก่อนนะ เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าเมื่อกี้สอง turn แรกก็เปิดก่อนได้ปูดทั้งสองเลยนะ <laughs> อะตอมิกปาดแรงจัดเลย เดี๋ยวไว้ค่อยไปแก้มือแล้วกันนะ อีกาสานายซัดไปแล้วจังหวะนี้แล้วเจนอสขึ้นมา อันนี้ไม่ค่อยอวยเท่าไหร่นะก็อัพสุดเหมือนกัน ก็บางคนบอกว่าไหนพี่อวยโบลอสตอนที่โบลอสมาใหม่ๆผมก็แบบนี้เลยครับเล่นมันทุกวันแล้วก็แต่เสียดายตอนนั้นยังไม่ทำอาวุธสามดาวเนื่องจากว่าตั๋วไม่พอนะตอนที่โบลอสมาในเซิร์ฟห้าเจ็ดสามอ่ะผมก็ลงคลิปทุกวันเหมือนกันอวดอวดโบลอสอ่ะ <laughs> เอาไปถ้าถาม เอฟ ซี เก่าๆคือผมเอาไปอัดไอ้เมฆเอาไปสู้กับเอสเกือบทุกวันอ่ะ เออ แล้วซัดมาเฮ้ยมีโอกาสอยู่นะเนี่ยถ้าผมได้ปิดเขาก่อนนะซึมเออโอ้โหติดไม่ย่อท้อแต่เขาไม่ตายว่ะเรียบร้อยโดนเขาสวนแล้วเขาได้สวนผมละเรียบร้อยผมแพ้ว่ะรอบนี้ ไม่ไหวไม่ไหว ปิดเขาไม่หมดอ่ะ โอ้โหยังจริงลำดับที่เจ็ดมาไม่ได้งั้นขอดูโอ้โหลำดับที่ ลำดับที่เก้าเป็นไอซ์ไม่ไหวว่ะอ่ะอ่ะคนนี้ขอฟรีแล้วกัน <laughs> เขาปล่อยตัวละครนะผมจำได้ว่าคนนี้ปั้นในส่วนของเจนอสสุดมากเลยโอ้โหมาดูกันครับ ท็อปนี้เอ่อ ไม่น่าไหวว่ะผมคิดว่าไหนขอลองดูแล้วกัน ขอลองดูหน่อยผมดูจากทรงคือไม่น่าไหวอยู่แล้วเจอปอนอ่ะ นี่เราเปรียบเทียบได้เลยพอเวลาเราเจอคอเกเอ่อโกเคสึ ทรงนี้เลยวิชาสามดาบลับเพลงดาบสามพันโลก มาเกวินเตะคืนกลับไป เกวินผมเร็วกว่าปอนนะผมก็เลยได้เปิดก่อนแต่อันนี้คือ passive ของอะตอมิกที่มันไล่โจมตีก่อนนะเราอีกาสานายซัดไปแล้วครับจังหวะนี้ต่อยติดพิษไปถึงสองตัวละครแล้วมีซุยริวติดไปด้วยแล้วเจนอสขึ้นยิง อืม ติดถึงห้าตัวละครเลยนะครับ แล้วม้าเหล็กจู่โจมไป คือผมต้องจริงๆมันไม่ไหวอยู่แล้วแหละ เพราะว่าต่อให้เรายิงไปไงมันติดโล่นะ ติดโล่ปุ๊บเดี๋ยวเขาสวนคืนกลับมาทีมผมก็พิการแล้วครับ <laughs> ปาดคืนกลับมา เรียบร้อยตายไปหนึ่ง เอลไฟคมเขี้ยวเพลิง เอือก นี่แน่ ตึม <laughs> ทำไมระเบิดแล้วเราตายเองวะนะ ฝั่งเขาติดโล่แล้วไง เจนอสยิงไปนะ เปี้ยง เปี้ยงเห็นไหม มันติดโล่หมดเลย ติดโล่หมดเลย เรียบร้อย โดนสวน แตก ตอนนี้ยังไม่ไหวนะ กับคอไป ทีมเรายังไม่ยืนไม่ไหว เดี๋ยวลองดูคนบ้านใกล้เรือนเคียงก่อน ลำดับที่สี่เหรอ อันนี้ผมขึ้นลำดับที่ห้ามาโดยโชคนะ เพราะว่าเขาปล่อยตัวพอดี โอ้โห เกลวินเขาเร็วกว่าผมอีก อ๋อ เรียบร้อย ถ้าเกลวินเร็วกว่าก็ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวว่ะ เออเหรอ อี ยู อี ยู ลองดูดิ อี ยู ลองให้ทุกคนเลยครับ top ห้าน่าจะยังไม่ไหว เฮ้ย อันนี้มีลุ้น อุ้ย แต่เขามีกระบองด้วยดิ กระบองต้องเอาไอ้นั้นมาแก้ทางอ่ะ แต่เขาไม่ได้ใส่กระบองในแถวเดียวกันกับไอ้นั้นนะ ในแถวเดียวกันกับคิง อาจจะเน้นเป็น ต่อยไอ้เตะรัวๆแล้วก็ยิงในส่วนของเจนอสหรือเปล่า แต่เขามีเกิดใหม่ไง เกิดใหม่มันก็โกงเหมือนกันนะ เออ ฟีนิกซ์แมนผมอยากได้เหมือนกันตอนเนี้ย ให้มันมาช่วยเกิดใหม่เผื่อแบบได้พลิกสถานการณ์มาสู้หน่อย บางทีทีมผมมันมี damage แหละแต่มันยืนไม่ไหวอะ ปุ่มระเบิดไปแล้วจังหวะนี้ ฝั่งเขาติดโล่ไปถึงสองตัวละครแล้วเจนอสซัดซ้ำไปที่เดิมครับ ย้ำแผลเก่า เฝ้าที่แผลเดิม แต่ไม่น่าไหวอยู่ดีครับ น่าจะขึ้นมาได้เท่านี้แหละ ผมคิดว่าเออเราขึ้นมาถึง top สิบก็ได้แล้ว อันนี้ top ห้าผมขึ้นโดยแบบไอ้นั้นนะเขาปล่อยตัวนะ ไม่ได้ขึ้นมาด้วยความสามารถของตัวเอง ไปมาปุ๊บแล้วถึง turn เจนอสของผมหรือยังยังเลย เจนอสเขาได้สวนก่อน คิงเขา buff มาแล้วนะ เรียบร้อย เจนอสเขามาแล้ว <laughs> ซึ่งโอ้โห แล้วลูกเตะวายุทอร์นาโดไม่ใช่รวมมันหมดแล้วลูกเตะทอร์นาโดเฉยๆนะ มา ระเบิดไปหนึ่งแล้วเขาเกิดมาใหม่แล้วระเบิดตายไปอีกแล้วเจนอส turn ของผมซัดไปแล้ว ซึมรอบสุดท้ายถ้ารอบนี้เขาไม่ตายก็แพ้แล้วล่ะ เปียเปีย <laughs> จบละก็น่าจะไต่มาได้ถึงเท่านี้แหละ โอเคไม่ไหวจริงละหลังจากนี้ไม่ไหวละขอคนสุดท้ายแล้วกันเอิร์ธแสง เออเอิร์ธแสงเปิดก่อนด้วยแล้วข้ามเลย <laughs> โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย